สวัสดีค่ะ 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 สวัสดี FC ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook นะแล้วก็ทางช่อง YouTube ทีมงานมหาเฮง อันวันนี้ เจอกันตอนสายๆเนาะค่ะเนาะเจอกันตอนสายๆ กะใกล้มือแล้วพี่น้องใกล้มือแล้วสำหรับสลากกินแบ่งเพิ่นจะหมุน นี่ก็วันเสาร์14 กันยายน 2567 เพื่อ FC มีโชคมีหมานำกัน เอามาฝาก คลิปนี้ตามแนวทางของ เซียนเขมราฐFC เพิ่นก็รอติดตามอยู่ดอกเพราะว่าสำหรับแนวทางอันไล่วันเพิ่นหันกะ มือเขากับเขาตรง เพิ่นก็เลยอยากจะติดตามแนวทางรัฐบาลไทย คลิปนี้นี่เก็บ165ตามมาให้แล้วนะตามมาให้แล้วสำหรับ แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาล ของวันที่ 16 กันยายน 2567 แนวทางของ เซียนเขมราฐเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้กับ ทีมงานเป็นกำลังแรงใจให้กับผู้ที่เพิ่นให้แนวทางกับทางช่องเขามา เนาะเพราะว่า FC เพิ่นจะติดตามไม่ว่าจะเป็นทาง เพจ Facebook หรือว่าทางช่อง YouTube เพจนี้จะมี เจี๊ยบ165 Channel แล้วก็99บ่าวอีสาน น้องใจแฟนเพจ สะอ่อนอีสานเนาะ ทีมงานมหาเฮงมี4เพจเด้อพี่น้องก็กดติดตามไว้ก็บ่รู้ว่าจะออนทาง เพจไหนเป็นเพจเนาะ ทาง Facebook ก็ บ่ได้เฮ็ดมีแต่เพจพี่น้อง ทางช่อง YouTube กับมหาเฮงพาม่วนมหาเฮงม่วนซืนเจี๊ยบ165 Channel บ่าวอีสานผ้าเฮง ลืมสิทางเพจ Facebook ก็99บ่าวอีสาน เป็นอีกเพจหนึ่งเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ตามแนวทางเซียนเขมราฐเด้อพี่น้องเด้อนะมีเขามีหลุด ทุกๆตัวเลขโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมไม่มีใครรู้จะออกตัวไหนเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะ สำหรับ แนวทางวันที่16นี่ เพิ่นคัดเพิ่นเน้นมาแล้วพี่น้องให้ว่ามาทั้งโค้งสุดท้ายความหลุด ผู้ใดเห็นคลิปแล้วก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ไว้เด้อเดี๋ยวสิว่าคือบ่เห็น อันนี้ให้เมืองก่อนออกอีกบ่กี่มื้อเนี่ยเพิ่นก็จะหมุนแล้วนะสำหรับสลากกินแบ่ง นะคะแนวทางของเซียเขมราฐ ตัววิ่งนะคะวิ่งนี่4กับ0ตัววิ่งของเพิ่นได้4กับ0 ไปได้ทั้งบนทั้งล่าง ไปได้ทั้งบนทั้งล่าง4กับ0ชุด3ตัวบนนะชุด3ตัวบน ปล่อย2หางปล่อย2ชุดบอกง่ายๆ774แล้วก็759 774แล้วก็759ชุด3ตัวบนของเซียนเขมราฐเพิ่น จับคู่นะจับคู่ให้ว่าคัดทั้งเบิดทั้งมวลเพิ่นปล่อยมาสามหางสามคู่สามหาง58 59 74 58 59 74อันนี้คือชุดบน ของเซียนเขมราฐ เด่นทุกตัว รอลุ้นไปนำกันว่าจะแตกบ่ จะออกตรงไหมนะจะออกตรงๆคือแนวทางไล่วันเพิ่นบ่58 59 74ชอบคู่ไหนก็จัดเอามาเมืองแนวทางล่างเพื่อได้ไปหา เพื่อว่ายังเหลืออยู่พี่น้อง สำหรับล่างนี้ ปล่อยมา3คู่ล่างนี่ปล่อยมา3คู่ไปหาสลากกินแบ่งไว้ เพราะว่าตามที่เจ็บ165เฮ็ดคลิปเพิ่นนี่เนาะของเซียนเขมราฐนี่ถ้ามาก็มีโอกาสมาตรงนะถ้ามาก็มีโอกาสมาตรง ตามที่เพิ่นลงแนวทางรายวันเนาะ ก็มีโอกาสหลักบอกง่ายๆว่าหลักตรงสูง สลับหน่อย รัฐบาลไทยเพิ่นนี่เป็นจังได น่าจะลงช่อง ประมาณเทื่อสองเทื่อนี่แหละเนาะ ก็มีสามหางสำหรับล่าง มี41 51 50 41 51 50เพิ่นก็เฮ็ดพิเศษออกมาคัดออกมาว่า เฮ็ดอีหยังก็ได้มีใน4ตัวนี้หมายถึงว่าสิไปหยิบตัวใดก็สร้างขอให้ติดเลข4ตัวบอกง่ายๆเป็นเลขติด ติด4ตัว ใน4ตัวนี้แยก บนให้2ล่างให้2ก็คือล่างเพิ่นเน้น0กับ1บนนี่เน้น4กับ5จะแม่นคือเพิ่นว่าบ่พี่น้อง เนาะ อะไรก็ได้ขอให้ติด4ตัวบอกง่ายๆเป็นเลขติดล่างนี่ติด0กับ1บนนี่ติด4กับ5ก็มารอลุ้นกัน ถ้ามันแม่นว่าล่างมี1กับ0นี่เดี๋ยวจะตามให้อีกเทื่อนึงหรือว่าบนมี4กับ5บ่จะมาบ่สำหรับ ชุดพิเศษเพิ่นคัดพิเศษว่าอะไรก็ได้4ตัวเพิ่นก็แยกบน2ล่าง2ว่าง่ายๆเลขติดอย่างละ2 เนาะค่ะเนาะ เอา น่าจะได้เวลาสำหรับผู้ใดที่สิแคปภาพแล้ว นี่พี่น้อง นี่ เห็นไหม ซื้ออะไรก็ได้ขอให้ติด 4 ตัว ล่าง 0 กับ 1 4 กับ 5 4 กับ 5 แต่ว่าล่างนี่เพิ่นเน้น 41 51 50 นะ ล่างเด่น 3 คู่ กลับบ่กลับก็แล้วแต่ FC จะพิจารณา แต่ว่าทางช่องจะไม่มีตัวกัน เพิ่นปล่อยมาแบบใดก็จะให้แบบนั้นนะ เพราะว่าก็รอลุ้นไปด้วยกันสำหรับวันที่ 16 นี่จะแตกบ่ บอกง่ายๆ เพิ่นวิ่ง 4 กับ 0 บนทั้งล่าง แต่ว่าเพิ่นสรุปทั้งหมดทั้งมวลนี่ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี 4 ตัว 4 ตัวนี่ก็มี 0 มี 1 มี 4 มี 5 เด้อพี่น้องเด้อ นะ อ่ะ เดี๋ยวจะให้แคปภาพแล้วนะคะ เพราะว่าอาจจะชัดบ่พี่น้อง 774 สำหรับชุด 3 ตัวบน 774 แล้วก็ 759 ผู้ใดงบหน่อยกาตัดท้ายมันพี่น้องนะ ชุดท้าย แต่ว่า 7165 ก็จะไม่วง ข่อยก็สิบ่วงให้เพิ่นดอก พิจารณาเบิ่งเอา ก็ถือว่าหน่อยอยู่ เพียงแต่ว่ามันมีแยกเป็นแยกบนแยกล่าง มันเลยส่งหลาย แต่ว่าถ้าแยกบนออกมาไม่มีล่างก็มีแค่นี้นะ ถ้ามีล่างก็มีแค่นี้นะ นี่พี่น้องเห็นบ่ อันที่ว่านี่คือเพิ่มเติมขึ้นมานี่เห็นไหม ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี 4 ตัว เอาง่ายๆ เลขติด ในเลขติด 4 ตัวนี่ เพิ่นก็แยกมาอีกว่า เน้นล่าง เน้นบน สิแม่นบ่ สิแม่นบ่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นสิแม่นบ่สำหรับเซียนเขมราฐ เพิ่นแยกให้ชัดเจนอยู่ ถือว่าแยกให้คักอยู่พี่น้อง เห็นไปละล่างเพิ่นนี่ 14 41 51 50 ผู้ใดงบหน่อยก็บ่ต้องกลับเนาะ เพราะว่าเพิ่นคัดมาให้แล้ว คัดให้สุดๆ เลย เนาะ วันที่ 16 ก็ให้มีโชคมีหมานนำกัน เพื่อมีโชคมีหมานนำเซียนเขมราฐเพิ่นเพิ่งเปิดตัวไปกับแนวทางรายวันก็ฮือฮาอยู่นะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้เซียนเขมราฐเพิ่นนำ เพิ่นจะได้คัดสูตรเด็ดๆ มาฝาก FC เฮา <laughs> น่าจะแคปกันหมดแล้วนะคะ ผู้ใดบ่ทันได้เห็นก็ไปรูดเบิ่งเอาเด้อ ผู้ใดงบหน่อยก็มี 74 กับ 59 สำหรับบน เพราะว่าท้ายมันเด้ ท้ายมัน 74 กับ 59 ขอท้ายคลิปก็ขอให้เอฟซีผู้ที่ติดตามทางทีมงานมหาเฮง ให้เฮงๆ ปังๆ ให้เฮงๆ รวยๆ ขอบพระคุณแนวทางจากอ้ายเซียนเขมราฐหลายๆ แบ่งปันให้กับเอฟซีทางช่องเฮานะ สำหรับคลิปนี้ เฮงปังรวยทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ